ได้สามตัวโต๊ดบางคนก็ว่า เลขธูปรัฐบาลผมไม่ได้จุดทุกงวดนะครับ นะ ห่างหายไปนานครับ ห่างหายไปนานจากการจุดธูป ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับห่างหายไปโดนพี่น้องนะครับ หายไปประมาณ อ่าประมาณกี่งวดอะประมาณสองงวดนะครับเออประมาณประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนสี่งวดนะครับ เนาะห่างหายไปนานครับแล้วก็เพิ่งมาจุดงวดก่อนนะครับพอจุดปุ๊บพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าเต็มๆนะเข้าเต็มๆนะครับบางคนก็ว่าได้สามตัวตรงบางคนก็ได้สามตัวโต๊ด นะครับ แต่ตอนนั้นนะครับอ่างวดก่อนนะครับงวดก่อน งวดก่อนมีคนเห็น
ช่วยไม่ได้นะ
อ่างวดก่อนมีคนอ่ามีคนมาดูไลฟ์สดนะครับพันกว่าเองนะครับประมาณพันหนึ่งร้อยอ่ะไม่เยอะเลยนะครับยังไงงวดนี้นะครับฝากแชร์ออกไปด้วยนะ ฝากแชร์ออกไปด้วยจ้ะ ให้ ลูกเพจนะครับหรือให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หรือให้ทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับอาจช่วยดลบันดาลเด้อไอ้ใครเด้อนะครับ นะขอป้อนขอโศกขอลาบนะครับเนาะ ขอให้เลขธูปนะครับขอให้ธูปดอกนี้นะครับ ปรากฏเลข ตรงกับเลขรัฐบาลที่จะออกในงวดสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ สองตัวก็ดีนะครับสามตัว ก็ดีนะครับนะอ่ะ แล้วแต่โศกแล้วแต่ลาภนะครับ แล้วแต่ดวง นะครับนะ ท่านพร ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเมิดหนี้เมิดสิน นะครับสาธุอ่ะ เพิ่มไฟก่อนทุกคนธูปแตกแล้วนะครับด้านหลังธูปแตกแล้ว แตกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ด้านหลังธูปแตกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นะ ถ้าดูจากมุมนี้นะครับจะไม่ค่อยเห็นเห็นไหมเห็นไหมธูปธูปแตกนะครับด้านหลังธูปแตกแล้วนะ ด้านหลังธูปแตกแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวก็นอมือนี่นอ <laughs> โอ้ย ยังไงก็ให้ลูกหลาน เห็นเลข ตัวสุดท้ายก่อนเด้อนะครับ ให้ลูกหลานเห็นเลขตัวสุดท้ายก่อนเด้อ ให้ใครเด้อ ครับ หนึ่งร้อยแน่นอนนะครับ ธูปแตกครับทุกคนด้านหลังคือแตกแล้วนะด้านหลังแตกแล้วครับ ด้านหลังแตกแล้วครับ สนใจตัวเลข <laughs> คุณลำพันธ์นะครับตัวเลขไม่ไปไหนครับตัวเลขก็อยู่นี่แหละ ได้ดูแน่นอนครับ <laughs> ได้เบอร์คือเก่าละครับตัวเลข <laughs> อ่าตัวเลขไม่ไปไหนครับ ธูปแตกนะครับด้านหลังธูปแตกเลย นะครับ สามตัวแตกงวดนี้อาจารย์ครับผมนะเดี๋ยวขอดูตัวสุดท้ายก่อนครับขอดูตัวสุดท้ายก่อน จะตรงกับเลขอะไร ลุ้นจนใจสั่นค่ะครับผม ต้องลุ้นไปพร้อมกันครับ นะ แต่ด้านหลังนะครับธูปธูปแตกแล้วนะครับ ธูปแตกสามตัวแตกแน่ค่ะนะครับสาธุสาธุพี่น้องนะครับเนาะขอให้ไอ้ไข่นะครับขอให้ไอ้ไข่นะ มอบโชคมอบลาภนะครับ มอบโชคมอบลาภให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เมื่อนี้เมื่อซีนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะเล่นได้นะครับเล่นได้แต่อย่าเล่นเยอะเด้อนะครับนะเล่นอย่างมีสตินะครับ มันก็คล้ายๆการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะนะครับ นะ ก็คล้ายๆการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ามีได้มีเสียนะครับนะ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ศูนย์อะไรทุกคนศูนย์อะไร บางคนก็ว่าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสองนะครับบางคนก็ว่าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ บางคนก็ว่าศูนย์หนึ่ง ห้านะครับบางคนก็ว่าศูนย์หนึ่งสามครับเอาเว็บแรกนะครับเว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะ เว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ นะ ไม่ต้องไม่อ่า ครับไม่ต้องฟังคนอื่นก็ได้นะเอาเลขที่ตัวเองเห็นเว็บแรกครับ นะเว็บแรกเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ศูนย์หนึ่งสี่ตรงเลขที่ชอบเลยนะครับ ตรงเลขเจ้าของมากปีแห้งคักพี่น้อง เห็นตรงกันเนาะเห็นตรงกันเนาะ เห็นตรงกันทุกคนนะครับเห็นตรงกันทุกคนเนาะศูนย์หนึ่ง สี่นะครับศูนย์หนึ่งสี่นะ บางท่านนะครับบางท่านอาจจะตีเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดอันนี้ไม่ว่ากันนะนะครับอันนี้ไม่ว่ากันครับ มากเลขใด เล่นเลขนั่นพี่น้องศูนย์หนึ่งสี่นะครับศูนย์หนึ่งสี่หรือหนึ่งสี่ก็ตัดไปเล่นได้นะครับหนึ่งสี่ตัดไปเล่นได้ศูนย์หนึ่งก็ตัดไปเล่นได้นะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ตัดไปเล่นได้จ้ะนะครับอาจจะอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็ไม่ใช่เลขที่ดัง ใช่ไหม น่าจะไม่ตรงกับเลขดังนะ เพราะว่า ดูจากคอมเมนต์ก็รู้แล้วนะครับนะดูจากคอมเมนต์ก็รู้แล้วนะครับดังหรือไม่ดังนะครับดูจากคอมเมนต์ทุกคน ก็รู้แล้วจ้ะ ใช่ไหมไม่ดัง ไม่ดังใช่ไหมนะครับศูนย์หนึ่งสี่นะครับ หวังว่าสิบ่ดัง นะครับเนาะ ก่อนจากกันนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะนะครับก่อนจากกันนะครับขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับแนวทางรัฐบาลชุดนี้นะครับ แนวทางรัฐบาลชุดนี้นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อทุกคนนะครับนะเพื่อทุกคนเลยนะครับที่ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ห้า โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวย ทุกคนเลยนะ